สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกจากช่องย่อยหนังสือให้คุณฟังนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือที่ต้องเรียกว่าเป็นตำนานเลยก็ได้ วิธีชนะมิตรและจูงใจคนของ Dale Carnegie ครับ
ค่ะ เล่มนี้ถึงจะพิมพ์มานานมากแล้วตั้งแต่ปี 1937 เนาะแต่หลักการข้างในนี่ยังใช้ได้จริงมาก ๆ เลยค่ะ ได้รับการยอมรับทั่วโลกเลย
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ภาคแรกก่อนเลย เทคนิคพื้นฐานในการปฏิบัติต่อผู้คนนะครับ โดยเฉพาะ 3 บทแรก ซึ่งผมว่ามันเป็นหัวใจสำคัญเลยนะ ของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาลองสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญ แล้วก็ตัวอย่างที่น่าสนใจจากบทเหล่านี้ดูว่า เอ๊ะเราจะเอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้างให้ปฏิบัติต่อคนรอบข้างได้ดีขึ้นค่ะ
เริ่มกันเลยดีกว่าครับ หลักการแรกสุดที่คาเนกิเน้นย้ำเลยคือ ถ้าอยากเก็บน้ำผึ้งอย่าเตะรังผึ้งครับ พูดง่ายๆก็คือ อย่าวิจารณ์ อย่าตำหนิ อย่าบ่น
อืม ใช่ค่ะ เพราะว่าการวิจารณ์เนี่ยมันเหมือนเราไปทำร้ายความภูมิใจหรือ self esteem ของเขานะคะ มันทำให้เขาต้องตั้งป้อมป้องกันตัวเองทันทีเลย
และพอตั้งป้อมปุ๊บ ก็เกิดความรู้สึกต่อต้าน ไม่พอใจตามมา
ถูกต้องค่ะ สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ค่อยช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆหรอกค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีเหตุผลเข้าข้างการกระทำของตัวเองเสมอ ไม่ว่าคนอื่นจะมองว่าถูกหรือผิดก็ตามนะคะ
นึกถึงตัวอย่างในหนังสือเลยครับ ชัดมาก อย่างทูกันครอลลี่จำได้ไหมครับฆาตกรชื่อดัง ขนาดโดนจับได้คาหนังคาเขาสุดท้ายจะโดนประหารแล้วนะ
ค่ะค่ะ
เขายังบอกเลยว่า เนี่ยเหรอ คือสิ่งที่ฉันได้รับจากการปกป้องตัวเอง อือหือ
โห ขนาดนั้นเลย
หรืออัลคาโปนอีกคน ก็มองว่าตัวเองทำแต่สิ่งดีๆ ช่วยคนอื่น แต่กลับโดนไล่ล่าซะงั้น คือถ้าขนาดอาชญากรยังไม่โทษตัวเองเลย แล้วคนทั่วไปอย่างเราๆล่ะครับ แม้แต่ลินคอล์นนี่เองก็เคยพลาดเรื่องนี้นะ แต่เขาก็เรียนรู้ที่จะเปลี่ยน
ดังนั้นค่ะ แทนที่เราจะเริ่มด้วยการตำหนิหรือว่าชี้ข้อผิดพลาดเนี่ย ลองพยายามทำความเข้าใจมุมมองของเขาก่อนดีกว่าว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงทำแบบนั้น มีเหตุผลอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
การเข้าใจนี่ไม่ได้แปลว่าเห็นด้วยนะครับ
ค่ะ
แค่พยายามมองจากมุมเขาก่อน
ใช่ค่ะ มันเป็นการเปิดประตูสู่การสื่อสารที่ดีขึ้นมากกว่า
ครับผม พอรู้ว่าอะไรไม่ควรทำคือการวิจารณ์แล้ว คาเนกีก็พาเราไปสู่สิ่งที่ควรทำเป็นหลักการที่2เลย ความลับสุดยอดของการปฏิบัติต่อผู้คน เขาบอกว่ามีทางเดียวเท่านั้นเลยในโลกนี้ที่จะทำให้ใครสักคนทำอะไรสักอย่างได้
คืออะไรคะ
คือการทำให้เขาอยากที่จะทำสิ่งนั้นด้วยตัวเองครับ
อ๋อ ทำให้เขาอยากทำเอง อันนี้มันไปเชื่อมกับความปรารถนาพื้นฐานของมนุษย์เลยนะคะ อย่างที่นักจิตวิทยาเขาพูดถึงกัน อย่างฟรอยด์ก็พูดถึงแรงขับบางอย่าง หรือจอห์นดิวีที่บอกว่าแรงกระตุ้นที่ลึกสุดของคนเราคือ ความปรารถนาที่จะเป็นคนสำคัญนะคะ
ความอยากเป็นคนสำคัญนี่เอง
ค่ะ ถ้าเราอยากจะจูงใจใครสักคนเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ แล้วก็ชี้ให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังเสนอ หรือสิ่งที่เราอยากให้เขาทำเนี่ย มันไปตอบสนองความต้องการของเขาได้ยังไง
มีตัวอย่างเรื่องสแตนโนวักในหนังสือใช่ไหมครับ ที่ลูกชายไม่อยากไปโรงเรียนอนุบาลเลย
ใช่ค่ะค่ะจำได้
แทนที่จะไปดุหรือไปบังคับเนี่ย พ่อแม่กลับใช้วิธีสร้างบรรยากาศสนุกๆ ชวนให้ลูกเห็นภาพเลยว่า ไปโรงเรียนแล้วมันมีอะไรน่าทำบ้าง แบบว่าได้วาดรูปด้วยนิ้ว ร้องเพลง เล่นกับเพื่อนใหม่
กระตุ้นความอยาก
ใช่ครับ จนสุดท้ายลูกชายก็แบบตื่นเต้นอยากไปโรงเรียนเองเลย หรืออย่างตัวคาเนกีเอง ตอนไปขอส่วนลดค่าเช่าห้องบอลรูมโรงเรียน
ค่ะ อันนั้นก็น่าสนใจ
เขาไม่ได้พูดว่าผมต้องการส่วนลดนะครับ แต่ไปชี้ให้ผู้จัดการเห็นว่าการให้เขาเช่าในคืนที่ห้องมันว่างอยู่แล้วเนี่ย มันเป็นประโยชน์กับทางโรงเรียนยังไงต่างหาก
นี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย คือการเปลี่ยนมุมมองจากมุมของเราจากสิ่งที่ฉันต้องการ ไปเป็นมุมของอีกฝ่ายว่า เขาต้องการอะไร แล้วเราจะหาจุดร่วมกันได้ยังไง
ซึ่งการมองจากมุมคนอื่นเนี่ย มันก็โยงมาถึงหลักการที่ 3 เลยนะครับ ที่เฮนรี่ฟอร์ดพูดไว้คมคายมากว่า หากมีความลับสู่ความสำเร็จประการใด นั่นคือความสามารถในการเข้าใจมุมมองของผู้อื่น และมองสิ่งต่างๆ จากมุมมองของคนคนนั้น เช่นเดียวกับมุมมองของตนเอง
โห ประโยคนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากเลยค่ะ แต่ในชีวิตจริงนี่ทำยากเหมือนกันนะคะ เพราะคนเราส่วนใหญ่มักจะโฟกัสอยู่กับเรื่องของตัวเองเป็นหลัก
จริงครับ สังเกตง่ายๆหรือเวลาคุยโทรศัพท์หรือเขียนอีเมลคำแรก ๆ ที่หลุดมามักจะเป็น ผมว่า ฉันคิดว่า
ใช่เลยค่ะ การฝึกมองจากมุมของอีกฝ่ายอย่างแท้จริงเนี่ยเลยเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายาม ต้องฝึกฝน แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมามันมหาศาลจริง ๆ ค่ะ
เหมือนตัวอย่างจดหมายสมัครงานของบาบาร่าแอนเดอร์สันที่ประสบความสำเร็จมากๆ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เพราะเธอไม่ได้เขียนว่าตัวเธอเองเก่งอะไร หรือต้องการอะไรจากธนาคาร แต่เธอไปเน้นว่า เธอจะเข้าไปช่วยให้ธนาคารบรรลุเป้าหมาย หรือแก้ปัญหาที่ธนาคารมีอยู่ได้ยังไงบ้าง ซึ่งมันต่างจากจดหมายแย่ๆ จากบริษัทโฆษณาอีกฉบับในหนังสือเลยนะ ที่เอาแต่พูดเรื่องความต้องการของตัวเอง
ใช่ค่ะ มันคือการแสดงให้เห็นว่าเราเข้าใจปัญหาหรือความต้องการของอีกฝ่าย แล้วเรามีอะไรที่จะไปช่วยตอบโจทย์ตรงนั้นได้ และที่สำคัญคือ การมองจากมุมของอีกฝ่ายแล้วกระตุ้นความต้องการในตัวเขาเนี่ย มันไม่ใช่การหลอกใช้หรือการเสแสร้งนะคะ
ครับ ไม่ใช่การ manipulate
ค่ะ แต่มันคือการหาจุดที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกัน เป็นสถานการณ์ที่วินวินทั้งคู่นะคะ จากส่วนที่ 2 ของหนังสือนะคะ บทที่4ถึง9มาดูกันว่าหลักการที่ดูเหมือนง่าย ๆ เนี่ย มันมีพลังยังไง แล้วเราจะเอาไปใช้จริง ๆ ได้ยังไงบ้าง
ใช่ครับ คือหลักการพวกนี้มันอาจจะดูเหมือนพื้นฐานมากๆนะครับ แต่ว่าการเอาไปใช้อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ทำด้วยความจริงใจนี่แหละ ที่มันสร้างความแตกต่างได้จริง ๆ ในการสร้างความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่คาร์เนกีเขาย้ำบ่อยมากในเล่มนี้
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ หลักการแรกเลย การให้ความสนใจแก่ผู้อื่นอย่างแท้จริง คาร์เนกีบอกว่านี่คือประตูสู่การเป็นที่ต้อนรับทุกที่เลย แต่คำว่าแท้จริงนี่ขีดเส้นใต้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่แกล้งทำ
จริงอย่างยิ่งครับ คือในยุคนี้ อะไรๆก็ดึงความสนใจเราไปหมดเนอะ การที่เราจะหยุดแล้วก็ให้ความสนใจใครสักคนแบบเต็มที่จริง ๆ เนี่ย มันกลายเป็นเรื่องที่มีค่ามาก ๆ เลย
อืม ใช่ค่ะ
ลองนึกภาพอย่างเทียโดรูสเวลต์ที่เขาทักทายคนรับใช้ด้วยชื่อ แล้วก็แบบใส่ใจจริง ๆ หรือที่คาร์เนกีเองไปคุยกับนักเขียนแล้วได้ใจเพราะชื่นชมงานเขาจากใจจริง มันสะท้อนคำพูดของแอลเฟรดแอดเลอร์เลยนะครับ ที่ว่าคนที่ไม่สนใจเพื่อนมนุษย์เลย คือคนที่จะเจอปัญหามากที่สุดในชีวิต
โห พลังของการแสดงความสนใจนี้ไม่ธรรมดาจริง ๆ นะคะ ต่อเนื่องมาถึงหลักการที่ 2 ซึ่งง่ายมากแต่หลายคนอาจจะเผลอลืมไป นั่นก็คือรอยยิ้มค่ะ แต่ต้องเป็นยิ้มที่มาจากข้างในนะคะ ไม่ใช่ฝืนยิ้ม
ถูกต้องครับ ยิ้มที่จริงใจเนี่ยมันสื่อสารความปรารถนาดีออกไปได้ โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลยนะ มันทำให้บรรยากาศดีขึ้นทันทีเลย
จริงค่ะ
แล้วมันมีพลังแม้กระทั่งในการคุยโทรศัพท์ที่เขาเรียกว่า phone power ครับ หรือถ้าคิดถึงคำจีนโบราณที่บอกว่า คนหน้าไม่ยิ้ม ห้ามเปิดร้านค้า อันนี้ชัดเลยว่ารอยยิ้มมันสำคัญกับปฏิสัมพันธ์ขนาดไหน
จากรอยยิ้มมาสู่สิ่งที่คาร์เนกี้บอกว่า ถ้าไม่ทำสิ่งนี้มีปัญหาแน่ ๆ ค่ะ นั่นคือหลักการที่ 3 จำชื่อคนให้ได้ทำไมเรื่องแค่นี้ถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
เพราะชื่อคือสิ่งที่แทนตัวตนเขาได้เฉพาะเจาะจงที่สุดแล้วครับ การที่เราจำชื่อใครได้เนี่ย มันส่งสัญญาณไปเลยว่า คุณสำคัญนะ คุณไม่ใช่แค่ใครก็ไม่รู้ที่เดินผ่านไป
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
ใช่ครับ เหมือนกรณีเคนนอตติงแฮมที่เขาเรียกชื่อพนักงานยูนิสพร้อมรอยยิ้มเนี่ย ก็ทำให้เขาได้บริการที่ดีขึ้นแบบเห็นๆเลย หรืออย่างแอนดรูว์คาร์เนกีใช้ชื่อพูแมนตั้งชื่อบริษัทร่วมทุน ก็ช่วยให้การเจรจาสำเร็จ คือการจำชื่อได้มันเปลี่ยนสถานะจากคนแปลกหน้าเป็นคนรู้จักได้เร็วมาก มันทำให้เขารู้สึกพิเศษจริง ๆ ครับ
พอเราจำชื่อเขาได้ทำให้เขารู้สึกดีแล้ว ขั้นต่อไปที่จะทำให้การสนทนามันราบรื่น น่าประทับใจ ก็คือหลักการที่ 4 ค่ะ เป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็กระตุ้นให้เขาพูดเรื่องของตัวเอง เรื่องนี้ดิฉันว่าหลายคนอาจจะพลาดนะ ชอบพูดแต่เรื่องตัวเอง
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ การฟังอย่างตั้งใจหรือ active listening เนี่ยแหละ คือคำชมที่ดีที่สุดรูปแบบหนึ่งเลยนะ มันแสดงความเคารพ แสดงความสนใจอย่างแท้จริง
อืม ลองดูตัวอย่างที่คาเนกี้ไปฟังนักพฤกษาศาสตร์คุยเป็นชั่วโมงชั่วโมงสิครับ สุดท้ายเนี่ยถูกชมว่านักสนทนาที่น่าสนใจมาก ทั้งที่ตัวเองแทบไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
อ้าว แค่ฟังเฉยๆเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ มันคือการเปิดพื้นที่ให้เขาได้แสดงความเป็นตัวเองออกมา ชาลส์เอเลียตอดีตอธิการบดีฮาร์วาร์ดก็เคยเน้นเรื่องนี้ ว่าไม่มีอะไรจะทำให้คู่สนทนาพอใจได้ เท่ากับการที่เราตั้งใจฟังเขาจริง ๆ
น่าคิดมากเลยครับ แค่ฟังดีๆ ก็เป็นนักสนทนาที่น่าสนใจได้แล้ว แล้วถ้าอยากให้เขาสนใจเรามากขึ้นล่ะคะ หลักการที่ 5 จะช่วยได้ไหม ที่ว่าสนทนาในเรื่องที่อีกฝ่ายสนใจโอ้ช่วยได้มากไหมครับ หลักการนี้คือการเปลี่ยนโฟกัสจากตัวเรา ไปที่ความสนใจของคู่สนทนาแบบเต็มๆเลย
ยังไงคะ
ลองคิดดูสิครับ คาร์เนกี้พยายามขายขนมปังให้ผู้จัดการโรงแรมอยู่ตั้ง 4 ปี ไม่สำเร็จเลยนะ แต่พอเปลี่ยนไปคุยเรื่องสมาคมลับที่ผู้จัดการเขาอินมากๆตอนนั้นแหละ
ขายได้เลย
ใช่ครับ ประตูการขายเปิดทันที มันคือการหากุญแจที่จะไขเข้าสู่ความสนใจของเขาให้เจอให้ได้ครับ
หาความสนใจเขาให้เจอแล้วคุยเรื่องนั้น
สุดท้ายมาถึงหลักการที่ 6 ที่ดิฉันว่ามันเหมือนบทสรุปของความต้องการลึกๆ ของมนุษย์เราเลย คือทำให้ผู้อื่นรู้สึกเป็นคนสำคัญ และทำอย่างจริงใจ
ใช่ค่ะ และหัวใจของเรื่องนี้ก็คือคำว่าจริงใจเนี่ยแหละค่ะ คือคนเราเนี่ยโหยหาการได้รับการยอมรับ การชื่นชมแบบเจาะจง แล้วก็มาจากใจจริง ๆ เนี่ย มันมีพลังมาก ไม่ใช่การประจบสอพลอนะ
ตัวอย่างทนายที่ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ แล้วชมของเก่าในบ้านแบบจริงใจทำให้คุณป้าที่อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวเนี่ยซาบซึ้งมากๆ จนถึงกับมอบรถแพ็กการ์ดให้ หรืออย่างจอร์จอีสแมนที่รู้สึกดีใจมาก เมื่อมีคนชื่นชมห้องทำงานที่เขาภูมิใจสร้างมา
มันคือการเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาสนใจ หรือสิ่งที่เขาเป็นจริง ๆ
ถูกต้องครับ มันคือการมองเห็นและชื่นชมคุณค่าในตัวเขาอย่างแท้จริงครับ
ทบทวนกันเร็วๆนะคะ 6 วิธีที่เราคุยกันมาก็คือ เริ่มจากสนใจคนอื่นจริง ๆ ส่งยิ้มจากใจ จำชื่อให้แม่น ตั้งใจฟังให้เป็น คุยในสิ่งที่เขาอิน และสุดท้ายคือทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสำคัญ ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องทำด้วยความจริงใจนะคะ
ใช่เลยครับ ทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกับแนวคิดของวิลเลียมเจมส์ด้วยนะครับ ที่บอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมนุษย์เราใช้ศักยภาพทางร่างกาย และจิตใจเพียงแค่ส่วนน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับที่เรามีอยู่จริง ๆ เราต่างมีพลังงานสำรองอีกเยอะเลย ที่ยังไม่ได้ถูกปลุกขึ้นมาใช้ ในส่วนที่ 3 นะครับ วิธีจูงใจผู้คนให้คล้อยตามความคิดของเรา โดยเฉพาะบทที่ 10 ถึง 15 เนี่ยแหละครับ หัวใจสำคัญเลย มาดูกันว่าแก่นของมันคืออะไร
ค่ะ
ประเด็นแรกนี่ผมว่าน่าสนใจมากเลยบทที่ 10 เขาบอกว่าวิธีเดียวที่จะได้ประโยชน์จากการโต้เถียงคือ การหลีกเลี่ยงมันซะ
อืม ฟังดูเหมือนขัดๆนะคะ แต่จริง
ใช่ครับ คาร์เนกี้บอกว่า 9 ใน 10 ครั้งเลยนะ การเถียงกันเนี่ย สุดท้ายต่างคนก็ยิ่งเชื่อว่าตัวเองถูกเข้าไปใหญ่ คือเหมือนจะชนะด้วยเหตุผล แต่สุดท้ายก็เสียความรู้สึกดีๆ ไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เสียความสัมพันธ์ไปเลย
มีตัวอย่างพนักงานขายแพทริกโอแฮร์ที่แบบพอเลิกเถียงลูกค้า หันมารับฟังก่อน ยอดขายกลับดีขึ้นซะงั้น
อันเนี้ยมันเชื่อมโยงกับบทที่ 11 ได้ดีเลยค่ะ คือเรื่องการแสดงความเคารพต่อความคิดเห็นคนอื่น แล้วก็ไม่ควรไปบอกตรงๆว่าคุณผิด
อ๋อครับ ทำไมล่ะครับ
เพราะการพูดแบบนั้นมันเหมือนไปกระทบอัตตาเขาโดยตรงเลยค่ะ ความภูมิใจในตัวเองนะคะ คนส่วนใหญ่เวลาโดนบอกว่าผิด เขาจะตั้งการ์ดป้องกันตัวเองทันที ไม่ค่อยใช้เหตุผลนำแล้วตอนนั้น
อืม เข้าใจได้ครับ
เบนจามินแฟรงคลินก็เคยเจอแบบนี้ค่ะ จนเขาต้องเปลี่ยนวิธีพูด เป็นแบบเสนอความเห็นนุ่มนวลลง เช่น ฉันคิดว่า หรือในสถานการณ์นี้มันดูเหมือนว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ ได้ผลดีกว่าเยอะเลย
แล้วถ้าเกิดเป็นเราเองล่ะครับ ที่เป็นฝ่ายผิด
อันนี้ก็มีทางออกค่ะ บทที่ 12 ชัดเจนมาก ถ้าคุณผิดจงยอมรับผิดโดยเร็วและหนักแน่น
โห ต้องเร็วและหนักแน่นเลย
ใช่ค่ะ การยอมรับแบบตรงไปตรงมาเร็วๆเนี่ย มันเหมือนการลดอาวุธฝ่ายตรงข้ามไปเลยนะ ลดความตึงเครียดได้ทันทีเลย
เหมือนที่คาเนกิเล่าตอนยอมรับผิดกับตำรวจเรื่องหมาไม่มีสายจูงหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะค่ะ พอเขายอมรับผิดก่อน ตำรวจก็เปลี่ยนท่าทีเลย กลายเป็นเห็นใจแทน มันแสดงถึงความกล้าหาญด้วยนะการยอมรับผิดเนี่ย
ซึ่งจริงๆ ไม่ว่าจะถูกหรือผิด การเริ่มต้นดีๆ ก็สำคัญเนาะ อย่างบทที่ 13 เริ่มต้นด้วยวิธีที่เป็นมิตร
ค่ะ น้ำผึ้งหยดเดียวจับแมลงวันได้ดีกว่าน้ำดีเป็นแกลลอน เขาเปรียบเลยไว้แบบนั้นเลย
ครับ ตัวอย่างของ Rockefeller ที่เจอคนงานเหมืองโกรธๆแต่เขาเริ่มด้วยการพูดดีๆ แสดงความเข้าใจก่อน ก็ช่วยให้สถานการณ์มันคลี่คลายลงได้
อืม ใช่ค่ะ ทีนี้มาดูเทคนิคการนำคุยกันบ้าง บทที่ 14 นี้ก็ฉลาดมาก ทำให้ผู้อื่นตอบใช่ ใช่ ตั้งแต่แรก
เคล็ดลับของโซเครติส
ที่ชวนให้อีกฝ่ายตอบว่า ใช่ เห็นด้วย ไปเรื่อยๆ ก่อน มันจะสร้างบรรยากาศความร่วมมือ ลดการต่อต้านในใจเขาลง แล้วค่อยๆ พาไปสู่จุดที่เราอยากโน้มน้าว มันจะง่ายขึ้นเยอะ
เป็นการสร้างโมเมนตัมนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็หลักการสุดท้ายในชุดนี้บทที่ 15 ปล่อยให้อีกฝ่ายเป็นผู้พูดเป็นส่วนใหญ่
อันนี้คือยังไงครับ
เหมือนเป็นวาล์วนิรภัยอะค่ะ คือการเป็นผู้ฟังที่ดีมากๆ เปิดโอกาสให้เขาได้ระบายความคิด ความรู้สึกออกมาให้หมด ให้เขารู้สึกว่า เออ เราฟังเขาจริง ๆ นะ เราเข้าใจเขา
อ๋อ มีตัวอย่างเซลส์แมนที่เสียงหายด้วยนี่นา
ใช่ใช่ค่ะ อันนั้นน่าทึ่งมากคือเซลส์แมนพูดไม่ได้ชั่วคราว แต่ปิดการขายใหญ่ได้เพราะประธานบริษัทลูกค้าเป็นคนอธิบายสินค้าให้ทีมตัวเองฟังแทน แล้วก็เถียงกันเองในหมู่ลูกค้าจนสุดท้าย เออซื้อ
โห สุดยอดเลย แสดงว่าการฟังนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ ตอกย้ำเรื่องที่เราเคยคุยกันไปเลย
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มเป็นที่เทคนิคแรกเลยดีกว่า จากบทที่ 18 สิ่งที่ทุกคนต้องการ คาเนกีบอกว่าให้เริ่มด้วยการพยายามเข้าใจ แล้วก็เห็นอกเห็นใจมุมมองของอีกฝ่ายก่อน
ค่ะ หลักการคือให้ลองพูดอะไรทำนองว่า เออ ถ้าฉันเป็นคุณน่ะ ฉันก็คงรู้สึกแบบเดียวกันเลยอะไรแบบนี้
เพื่อเปิดใจเขาก่อน
ใช่ค่ะ การแสดงความเห็นใจแบบจริงใจนะคะ ไม่ใช่แค่พูดพูดไป มันเหมือนการลดการป้องกันตัวของอีกฝ่ายลงอะค่ะทำให้เขาเปิดใจรับฟังเรามากขึ้น
เพราะจริง ๆ แล้วคนส่วนใหญ่ก็ต้องการความเห็นใจ
มาก ๆ เลยค่ะ คาเนกีบอกว่าน่าจะ 3 ใน 4 เลยมั้งคะ ที่โหยหาสิ่งนี้ มีตัวอย่างของประธานาธิบดีทาฟด้วยนะคะ ที่ท่านตอบจดหมายตำหนิจากคุณแม่คนหนึ่ง
อ๋อ ที่ลูกชายได้ตำแหน่งนานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านตอบด้วยความเข้าใจ เห็นใจมาก ผลคือคุณแม่คนนั้นใจเย็นลง แล้วก็เขียนมาขอโทษด้วยซ้ำ
โห พลังของการเห็นอกเห็นใจนี่มันเปลี่ยนสถานการณ์ได้เลยนะครับ แล้วเทคนิคต่อไปล่ะครับ ถ้าเราอยากโน้มน้าวเขาจริง ๆ ทำยังไงดี
จากบทที่ 19 นะคะ การจูงใจที่ทุกคนชอบ คือการอ้างถึงแรงจูงใจที่มันดูดีดูสูงส่งกว่าปกติหน่อย
หมายถึงไม่พูดถึงแต่เรื่องเงินหรือผลประโยชน์ส่วนตัว
ใช่ค่ะ ให้เชื่อมโยงกับอะไรที่มันแบบว่าเป็นคุณค่า เป็นเรื่องดีงามที่คนส่วนใหญ่นับถือ
อ๋อ เพราะคนเราอยากมองตัวเองเป็นคนดี
ถูกต้องค่ะ อยากมองว่าตัวเองมีเหตุผล มีคุณธรรม ทำเพื่อสิ่งที่ดีงาม พอเราไปสะกิดตรงจุดนี้ มันก็จะมีพลังจูงใจมากขึ้น ตัวอย่างคลาสสิกก็เช่นRockefeller Jr. ที่ขอไม่ให้นักข่าวถ่ายรูปลูกๆ
อ้างเรื่องปกป้องเด็ก
ใช่ค่ะ หรือไซรัส เคอร์ติสที่ชวนนักเขียนดัง ๆ มาเขียนให้ โดยเสนอว่าจะบริจาคเงินการกุศลแทนค่าจ้าง อะไรแบบนี้
เป็นการโน้มน้าวที่ เล่นกับความรู้สึกอยากเป็นคนดีนี้เอง น่าสนใจมากครับ แล้วเทคนิคที่ 3 แล้วครับ มีอะไรอีก
อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ มาจากบทที่ 20 หนังก็ทำ ทีวีก็ทำ ทำไมคุณไม่ทำล่ะ คือการทำให้ไอเดียของเรามันเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่พูดบรรยายไปเรื่อยๆ
ทำให้เป็นรูปธรรม ทำให้เห็นภาพ
ต้องทำให้มันโดดเด่นน่าจดจำ
เหมือนการสาธิตหรือการแสดงให้ดูเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ การทำให้เห็นภาพเนี่ย มันทรงพลังกว่าคำพูดเยอะ คาเนกีเล่าเรื่องพนักงานขายเครื่องคิดเงิน NCR คนหนึ่ง
อ๋อ ที่โยนเหรียญลงพื้น
ใช่ค่ะ เพื่อให้เจ้าของร้านเห็นว่าเครื่องคิดเงินเก่าน่ะ มันทำให้คุณโยนเงินทิ้งไปเปล่าๆนะ มันเห็นภาพชัดกว่าพูดเป็นร้อยคำเลยนะคะ
จริงด้วยครับ หรืออีกตัวอย่างที่ว่าเซลล์ครีมวางขวดคู่แข่งเต็มโต๊ะเลย
ใช่ค่ะ 32 ขวด เพื่อให้เห็นภาพผลวิจัยตลาดแบบปังเดียวรู้เรื่อง
โอ้โห วิธีนี้สร้างความประทับใจได้ดีจริง ๆ ครับ ฟังดูยังทันสมัยอยู่เลยนะ แล้วถ้าทั้งหมดนี้ยังไม่ได้ผลล่ะครับ มีไม้ตายสุดท้ายไหม
มีค่ะ บทที่ 21 เมื่อไม่มีอะไรได้ผล ลองวิธีนี้ ก็คือการสร้างความท้าทายค่ะ
ท้าทายเหมือนแข่งขันเหรอครับ มันจะจูงใจคนได้ยังไง
การเขียนตัวเลขผลผลิตแข่งกันที่พื้นโรงงาน
กระตุ้นให้คนงานแต่ละกะอยากทำลายสถิติ
ใช่เลยค่ะ หรือในทางการเมืองที่เตียดอร์ โรสเวลต์โดนท้าทายด้วยคำถามว่า วีรบุรุษซานฮวนฮิลกลายเป็นคนขี้ขลาดไปแล้วหรอ อะไรแบบนั้น
โอ้โห คำพูดเดียวจุดไฟได้เลย
ค่ะ มันไปกระตุ้นความต้องการพิสูจน์ตัวเอง
เข้าใจแล้วครับ ซึ่งคาร์เนกี้ก็เน้นไว้ในส่วนที่ 4 ของหนังสือเลย วันนี้เราจะมาลองแกะดูหลักการสำคัญสำคัญกันครับ สัก 5 ข้อจากบทที่ 22 ถึง 26
น่าสนใจมากค่ะ
ดูว่ามีอะไรที่เราเอาไปปรับใช้ได้บ้าง
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเริ่มที่หลักการแรกเลยไหมคะ ถ้าเราต้องตำหนิใครสักคนจริง ๆ เนี่ย ควรจะเริ่มยังไงดีคะ
ครับ ข้อแรกเลยคือคาร์เนกี้บอกว่าให้เริ่มด้วยคำชมก่อน ชมแบบจริงใจนะครับ
อ๋อ เหมือนที่เคยมีตัวอย่างลินคอล์นเขียนจดหมายถึงนายพลใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ชมก่อนแล้วค่อยๆ พูดถึงจุดที่อยากให้ปรับปรุง
แล้วมันช่วยยังไงคะ การชมก่อนเนี่ย
คือมันเหมือนเป็นการเปิดใจเขาก่อนนะครับ ช่วยลดกำแพงหรือการตั้งการ์ดป้องกันตัวเองลง
อ๋อ ค่ะ
พอเขารู้สึกดีขึ้น เปิดใจแล้วเนี่ย เขาก็จะพร้อมรับฟังสิ่งที่เราจะพูดต่อไปได้ง่ายขึ้น
ไม่เหมือนกับการที่เราพุ่งไปติเลยทันที
ถูกต้องครับ อันนั้นส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าเจอกำแพงก่อนเลย
เข้าใจแล้วค่ะ พอเปิดใจได้แล้วการวิจารณ์ก็น่าจะง่ายขึ้น แต่ก็ยังมีวิธีที่นุ่มนวลกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ เห็นว่ามีพูดถึงการชี้แนะทางอ้อมด้วย
ใช่ครับ อันนี้คือหลักการที่ 2 แทนที่จะพูดตรงๆว่าคุณทำผิดตรงนี้นะ ลองใช้วิธีอ้อมๆดู เช่น เทคนิคหนึ่งที่คาร์เนกีแนะนำคือ เปลี่ยนคำว่าแต่เป็นและ
แต่เป็นและเหรอคะ ยังไงคะ ขอยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ครับ สมมุติเราจะบอกว่า งานชิ้นนี้ดีนะ แต่มีข้อผิดพลาดตรงนี้ ลองเปลี่ยนเป็นงานชิ้นนี้ดีมากเลยนะ และถ้าเราแก้ตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึง มันจะสมบูรณ์แบบเลย
อ๋อ ฟังดูดีขึ้นเยอะเลยค่ะ มันดูซอฟต์ลง ไม่ได้รู้สึกว่าถูกตำหนิ
ใช่ครับ มันช่วยให้เขารับรู้ว่าต้องปรับปรุงอะไร โดยที่ไม่รู้สึกเสียหน้าหรือเสียความมั่นใจไป
แต่แอบคิดนิดนึงค่ะว่า ถ้าอ้อมไปมากๆ เขาจะเก็ตไหมคะว่าเราอยากให้แก้ตรงไหนจริง
อันนี้ก็เป็นไปได้ครับ มันต้องหาจุดสมดุล
ค่ะ
ต้องดูท่าทีคนฟังด้วย ปรับให้เหมาะกับสถานการณ์ แต่หลักๆ คือพยายามรักษาความรู้สึกเขาไว้
อืม
ทีนี้มีอีกวิธีที่น่าสนใจมากคือข้อที่ 3 ให้พูดถึงความผิดพลาดของตัวเองก่อน
อ๋อ อันนี้เหมือนเคยได้ยินค่ะ คือเรายอมรับก่อนว่าเราก็เคยพลาดเหมือนกันแบบนี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ อย่างคาร์เนกี้เองก็เล่าว่า ก่อนจะไปติงหลานสาวเรื่องงาน เขาก็จะบอกก่อนว่า ตอนฉันอายุเท่าเธอนะ ฉันทำแย่กว่านี้อีกอะไรแบบเนี้ย
มันช่วยลดการ์ดของอีกฝ่ายลงไปอีกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันแสดงความถ่อมตัวทำให้เขารู้สึกว่าเราเข้าใจ ไม่ได้มองว่าเราเหนือกว่า
ค่ะ
บรรยากาศมันจะเปลี่ยนจากการตัดสิน เป็นเหมือนการแชร์ประสบการณ์กันมากกว่า
อืม จริงด้วยค่ะ คำแนะนำมันก็จะดูน่าฟังขึ้นเยอะเลย
ครับ ช่วยรักษาความสัมพันธ์ได้ดีมาก
พอพูดถึงเรื่องรักษาความรู้สึกมันก็โยงไปอีกเรื่องเลยนะคะ คือเรื่องการสั่งงานหรือการบอกให้ใครทำอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยชอบให้สั่งตรงๆ ใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้คือหลักการที่ 4 เลย คือไม่มีใครชอบรับคำสั่ง
แล้วเราควรทำยังไงดีคะ
คาร์เนกีแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นคำถามหรือคำแนะนำแทนครับ อย่างโอเวนดียังที่เป็นนักบริหารเก่งๆ เนี่ย เขาไม่เคยสั่งใครตรงๆ เลยนะ
อ้าวเหรอคะ แล้วเขาพูดยังไงคะ
เขาอาจจะพูดทำนองว่า ลองพิจารณาวิธีนี้ดูไหมครับ หรือคุณคิดว่าวิธีนั้นน่าจะ work หรือเปล่า
อ๋อ คือกระตุ้นให้เขาคิดตาม
ใช่ครับ แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย เขามีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะ ไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่ง
เหมือนกับว่า เออ เป็นความคิดเขาด้วยส่วนหนึ่งเขาก็จะอยากทำมากขึ้น
ถูกต้องเลยครับ มันการให้เกียรติเขา ซึ่งก็นำไปสู่หลักการข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆครับ ข้อ 5 คือการรักษาหน้าของอีกฝ่ายไว้เสมอครับ
คืออะไรคะ
ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็ตาม
โอ้โห อันนี้สำคัญจริง ๆ ค่ะ เคยเห็นตัวอย่างในหนังสือเหมือนกันเรื่องบริษัท GE ใช่ไหมคะ ที่ไม่ได้ไล่ Steinmetz ออกแต่ให้ตำแหน่งใหม่ที่ดูดีแทน
ใช่ครับครับ เขาเก่งเรื่องไฟฟ้า แต่ไม่เก่งบริหาร ก็เลยให้ตำแหน่งวิศวกรที่ปรึกษาแทน ดูดีกว่าเยอะเลย
ไม่ทำให้เขาเสียหน้าด้วย
ครับผม หรือตัวอย่าง หัวหน้าที่ให้โอกาสลูกน้องแก้ตัวเงียบๆ หลังจากทำพลาดเรื่องการตลาด โดยไม่ตำหนิต่อหน้าคนอื่น
การทำแบบนี้มันส่งผลดียังไงคะในระยะยาว
ผลเสียของการทำให้คนเสียหน้าเนี่ย มันร้ายแรงนะครับ มันสร้างความขุ่นเคือง ความรู้สึกไม่ดีที่อาจจะฝังใจไปนานเลย
ทำลายความสัมพันธ์ไปเลย
ใช่ครับ แต่ถ้าเรารักษาหน้าเขาไว้ได้เนี่ย มันช่วยรักษาทั้งความสัมพันธ์ที่ดี แรงจูงใจ แล้วก็ความภักดีของเขาไว้ด้วย
แม้ว่าเขาจะทำผิดพลาดก็ตาม
ครับ บางทีแค่คำพูดไม่กี่คำที่แสดงความเข้าใจก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ งั้นสรุป 5 หลักการที่เราคุยกันวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ทวนอีกที
ได้ครับ ข้อแรก ถ้าต้องติให้เริ่มด้วยคำชมก่อนเสมอ
ค่ะ
2 คือ เป็นหลักการที่เอาไปปรับใช้ได้จริงในหลาย ๆ สถานการณ์เลยนะครับ ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัว
บทที่ 27 วิธีการกระตุ้นให้คนประสบความสำเร็จ หลักๆ เลยก็คือใช้คำชม การให้กำลังใจที่มันออกมาจากใจจริงๆ
ครับผม
วิลเลียมเจมส์ก็เคยพูดนะคะว่าคนเรามีศักยภาพเยอะแยะเลยที่ยังไม่ได้ใช้ รอให้ใครมาปลดปล่อย
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก คือคำชมเนี่ยต้องเจาะจงจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่ชมไปเรื่อยเปื่อย
อ๋อ ต้องเจาะจง
ครับ อย่างนี้หนังสือมีตัวอย่างคีธโรเปอร์ใช่ไหมครับ ที่ไปชมพนักงานพิมพ์
ค่ะ
เขาไม่ได้ชมลอยๆ แต่ชมที่คุณภาพงานที่มันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย พนักงานคนนั้นก็เปลี่ยนทัศนคติไปเลย
โห แค่คำชมที่ถูกจุดนี้เปลี่ยนได้ขนาดนั้น
ครับ หรืออีกเรื่องคือมารีที่เป็นสาวล้างจาน
อือฮึ
ก็ได้รับคำพูดที่แบบว่าเชื่อมั่นในตัวเขา เชื่อในศักยภาพที่อาจจะซ่อนอยู่ลึกๆ ก็ทำให้เธอเปลี่ยนตัวเองได้แบบไม่น่าเชื่อเลยครับ
ฟังดูพลังของการเชื่อมั่นและคำชมที่เจาะจงนี่มันสุดยอดจริง ๆ นะคะ
ครับผม
แล้วหลักการถัดไปล่ะคะ บทที่ 28 ที่ว่าให้สร้างชื่อเสียงที่ดีให้คนอื่น หรือ give a dog a good name อันนี้มันทำงานยังไงคะ
อ๋อ หลักการนี้คือเหมือนเรายื่นชื่อเสียงที่ดีให้เขาไปก่อนครับ
ยื่นให้ก่อน
ครับ เป็นความคาดหวังเชิงบวก แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพยายามทำตัวให้สมกับชื่อเสียงนั้น ไม่อยากทำให้เราผิดหวัง
อ๋อ ค่ะค่ะ
อย่างตัวอย่างคุณหมอฟันดรฟิสฮูดที่ชมแม่บ้านตลอดเรื่องความสะอาด
ค่ะ
เธอก็ยิ่งแบบตั้งใจทำความสะอาดมากขึ้นไปอีกทำได้ดีเกินคาดไปเลย
เหมือนได้รับมอบหมายความรับผิดชอบทางอ้อม
ใช่ครับ หรือเรื่องของแจ็คที่ยอมให้โอกาสคู่กรณีอีกครั้ง
ทำไมคะ
เพราะอีกฝ่ายเขาอ้างถึงชื่อเสียงของแจ็คเองว่าเป็นคนมีเหตุผล เป็นคนใจกว้าง แจ็คก็เลยรู้สึกว่าเออต้องรักษาชื่อเสียงตรงนี้ไว้
โห เป็นจิตวิทยาเรื่องความคาดหวังจริง ๆ นะคะเนี่ย
ครับผม
น่าสนใจมากค่ะ แล้วบทที่ 29 ล่ะคะ ที่บอกให้ทำให้ความผิดพลาดดูเป็นเรื่องแก้ไขง่าย อันนี้จะช่วยลดความท้อใจได้ยังไงคะ
คือหลักการมันคือลดความสำคัญหรือลดขนาดของความผิดพลาดลงไปก่อนครับ
ลดขนาดมาลง
ครับ แล้วก็เน้นว่าการแก้ไขหรือการเรียนรู้เนี่ยมันไม่ได้ยากเกินไปหรอก เป็นการให้กำลังใจทางอ้อม
อืม
ในหนังสือเปรียบเทียบครูสอนเต้นรำสองคนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจำได้
คนแรกเนี่ยเอาแต่จี้จุดผิดพลาด นักเรียนก็ท้อใจไม่อยากเต้นแล้ว
ค่ะ แย่เลย
แต่อีกคนนึงชมจุดเล็ก ๆ น้อยๆที่ทำถูกก่อน แล้วก็บอกว่าเออพื้นฐานดีนะ ปรับอีกนิดเดียวเก่งเลย
ถึงคนฟังอาจจะแบบไม่ได้เชื่อทั้งหมด แต่ก็รู้สึกดีขึ้น
ใช่ครับ ไม่ทราบกำลังใจได้ดีกว่าเยอะเลยครับ ดีกว่าไปตอกย้ำแต่ข้อผิดพลาด หรือเหมือนเรื่องพ่อของเดวิดที่สอนคณิตศาสตร์ลูก
อ๋อค่ะ
พ่อก็ทำให้มันดูง่ายๆ พอลูกทำถูกก็ชม ให้กำลังใจแทนที่จะไปดุตอนทำผิด
ทำให้รู้สึกว่าฉันทำได้ ไม่ใช่ฉันมันไม่ได้เรื่องนั่นเอง
ประมาณนั้นเลยครับ
สุดยอดค่ะ มาถึงหลักการสุดท้ายแล้วค่ะ บทที่ 30 ทำให้คนอื่นยินดีทำตามสิ่งที่เราต้องการ อันนี้จะทำให้เขาเต็มใจทำตามเราได้ยังไงคะ
ครับ หัวใจสำคัญเลยนะครับ คือทำให้เขารู้สึกดีกับการทำสิ่งนั้นๆ
รู้สึกดี
ครับ อาจจะด้วยการมอบตำแหน่งเล็กๆ น้อยๆ ให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันสำคัญนะ
อ๋อ อย่างเรื่องมิสเตอร์สเกนกับเด็กชายนักสืบดูแลสนามหญ้า
ใช่เลยครับ หรืออีกวิธีก็คือ ชี้ให้เห็นประโยชน์ที่ตัวเขาเองจะได้รับโดยตรงจากการทำสิ่งนั้น
อือฮึประโยชน์ของเขาเอง
ครับ เช่น ชวนจอห์นทำความสะอาดห้องเก็บของ ก็อธิบายไปว่ามันดีต่อภาพลักษณ์บริษัท และก็ดีต่อตัวจอห์นเองยังไง
ให้เห็น WIFM What's in it for me
ถูกต้องครับ หรือบางทีก็อาจจะต้องทำให้เขารู้สึกว่า ความคิดนั้นเป็นของเขาเอง หรือเขามีส่วนสำคัญมาก ๆ ในการตัดสินใจ อย่างที่ Colonel House ทำกับไบรอันนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นสรุป 4 หลักการสุดท้ายที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ 1. กระตุ้นให้คนสำเร็จด้วยคำชม กำลังใจที่จริงใจ แล้วก็เจาะจง
ครับ
2. สร้างชื่อเสียงที่ดีให้คนอื่น เขาจะได้พยายามรักษาไว้
อืม
3. ทำให้ความผิดพลาดดูเป็นเรื่องเล็ก แก้ไขได้ไม่ยากอย่างที่คิด
ใช่ครับ
และ 4. ให้คนอื่นยินดีเต็มใจทำตามที่เราเสนอ โดยชี้ให้เห็นประโยชน์ที่เขาจะได้รับ หรือทำให้เขารู้สึกสำคัญ
ทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ คือการเข้าใจและก็ตอบสนองความต้องการทางจิตใจพื้นฐานของคน
ค่ะ ความต้องการการยอมรับ รู้สึกมีค่า มีความสามารถ
ครับผม ทีนี้คำถามที่อยากจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับสำหรับท่านผู้ฟัง
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
น่าคิดนะคะ
เช่น ลองชมเชยสิ่งที่ใครสักคนทำได้ดี แบบเจาะจงจริง ๆ ดู ผลลัพธ์ที่ได้กลับมามันอาจจะเปลี่ยนไปแบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ
เป็นมุมมองที่น่าเอาไปลองใช้มากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อคิดดีๆนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามการสำรวจเนื้อหาจาก How to Win Friends and Influence People นะคะ อย่าลืมติดตามช่องย่อยหนังสือให้คุณฟังสำหรับการเจาะลึกหนังสือดีๆ และแนวคิดที่น่าสนใจอื่นๆ ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ